คำที่ประวิสรรชนีย์และคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์ค่ะ วิสรรชนีย์ก็คือสระอะนั่นเองค่ะ คำที่ประวิสรรชนีย์ คำที่ประวิสรรชนีย์คือคำที่นำพยัญชนะ พยัญชนะคืออะไรคะลูก ก็คือตัวกอไก่ถึงฮอนกฮูก มาประสมสระอะ และคงรูปสระอะไว้หลังพยัญชนะ ยกตัวอย่างคำเช่น กระจก ระเบิด ประตู ตะลุย เป็นต้นค่ะ เรามาอ่านคำประวิสรรชนีย์ไปพร้อมกันนะคะ คำแรกค่ะ กระจก กระซิบ กระทะ กระดูก กะทิ กะเพรา สังเกตให้ดีนะคะลูก คำว่ากะเพรา หลายคนชอบเขียนผิดเป็นกระเพราแบบนั้นไม่ถูกต้องนะคะ กะเพรากออะกะพรอเอาเพรา คะน้า บะหมี่ ศีรษะ ปะการัง พยูน ตะเกียง ตะกร้า มะพร้าว มะกรูด เรามาต่อกันที่คำที่ไม่ประวิสรรชนีย์กันค่ะ คำที่ไม่ประวิสรรชนีย์คือคำที่อ่านออกเสียงอะ แต่ไม่มีรูปสระอะประสมอยู่ เวลาอ่านออกเสียงจะอ่านออกเสียงอะเพียงครึ่งเสียงเท่านั้น ยกตัวอย่างเช่น จรวด เราไม่อ่านว่าจะรวด แบบนี้ไม่ถูกต้องนะคะ เราอ่านว่า จรวด ขนุน ฉลาม สมอง เป็นต้นค่ะ คุณครูมีตัวอย่างคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์มาให้นักเรียนได้ฝึกอ่าน และลองฝึกสังเกตคำ จะได้เขียนได้อย่างถูกต้อง เรามาอ่านไปพร้อมกันนะคะ คำแรกค่ะ จมูก ขโมย ธนบัตร ผลไม้ ชรา สบาย ปรอท พลังงาน และคำสุดท้ายค่ะ สุขภาพ